สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งถังที่ร้านเราค่ะทุกคน เราก็ทำการล้างถังให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าที่อยู่ที่สุรินทร์นะคะ อยู่ที่เชียงกงสุรินทร์ สั่งถังกับเรานะคะ เพื่อที่จะเอาไปใส่น้ำมัน แต่น้ำมันมันต้องพิถีพิถันนิดนึงเนาะทุกคน มันก็ต้องล้างน้ำล้างอะไรให้มันสะอาด แล้วก็คว่ำไว้ให้มันแห้ง ขั้นแรกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปไม่ต้องใส่เยอะค่ะทุกคน ใส่พอที่จะแบบว่า ล้างกลิ้งๆพวกเศษน้ำมันอะไรออกนะคะ ถ้าใส่เยอะมันก็จะหนัก มันก็จะคว่ำยากล้างยากนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะ แล้วเราก็กลิ้งไปมาทุกคนกลิ้งให้มันทั่วถังให้น้ำมันทั่วถังอะล้างให้มันทั่วถังอะทุกคน แล้วก็คว่ำไว้ค่ะ คว่ำไว้นี่หนึ่งคว่ำไว้1วันเลยนะคะ1วัน1คืนเพื่อที่ให้น้องแห้งค่ะ วันนี้มีเด็กมาช่วยด้วยทุกคน ใส่บูทอย่างเรียบร้อย แม่ใส่บูทใส่บูทมาช่วยให้วุ่นวายขึ้น <laughs> เป็นเจ้าของนะคะคนนี้ <laughs> นี่ อันนี้ถังนี้ก็จะแห้ง จะไม่ค่อยมีน้ำมันค่ะ มันเป็นน้ำมันอะไรสักอย่างอะทุกคนที่มันเป็นส่วนผสมพวกมีแอลกอฮอล์อะไรด้วยอะ นี่ขึ้นถังแล้วทุกคน อีกวันหนึ่งก็เราก็ขึ้นถังค่ะ ช่วงสายๆเราก็ขึ้นถังตอนเช้าแฟนตื่นสายก็เลยไม่ได้ขึ้น
ส่งถังที่เชียงกงสุรินทร์ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงที่สุรินทร์แล้วค่ะ อีกแค่3 กิโลกว่าก็จะถึงแล้วค่ะทุกคน